สวัสดีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะมาอธิบายการ backtest นะครับในโปรแกรม MT5 นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องไปเปิดหน้าจอนะครับ ตรง View นะครับ แล้วก็ Strategy Tester นะครับ จะได้หน้าจอประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาเลือกตรง Visualize นะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาเลือกคู่เงิน เลือกตัวชื่อ EA นะครับ เลือกวันที่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ forward ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ เป็น no ไป แล้วก็ตัว delay ก็ แล้วแต่เรานะครับ แต่ปกติผมจะเซตเป็น zero แล้วก็สำหรับโหมดเนี่ยสำหรับ every tick มันจะเป็น tick ที่แบบโปรแกรม gen ขึ้นนะครับ ถ้าจะเอาให้มันใกล้เคียงของจริงที่สุดต้อง based on real tick นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนเงินนะ ส่วนตัว optimize เนี่ยก็ disable ไว้นะครับ เพราะว่าสำหรับการ backtest ปกตินะครับ ที่เราจะดูผลลัพธ์เนี่ย เราจะติ๊ก disable optimize นะครับ มันจะเห็นกราฟวิ่ง อ่า แล้วก็ virtual mode นะครับ อ่า โอเค พอเรากด start เนี่ย มันก็จะได้หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเห็นว่ามันมี order เปิดปิดยังไงบ้างนะครับ ทีนี้สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ใช้โปรแกรม MT5 เนี่ย แล้วเคยใช้ mt4 มาก่อน ก็จะงงเวลา backtest นะครับ คือตัว MT5 เนี่ย เนื่องจากว่าการดีไซน์เขาอะออกแบบมาสำหรับการเปิด order นะครับ แบบเหมือนกับเป็นแบบ order เฉลี่ยนะครับ เวลามันเก็บข้อมูล ฉะนั้นมันจะไม่เหมือน mt4 ที่เก็บเป็นสัญญา ทีนี้ตอนหลัง MT5 เนี่ยเขาก็มาทำเป็น Account ที่เป็น Hedge นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันคล้ายๆ mt4 แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ ซึ่งก็คือมันทำให้เวลา backtest แล้วดูยากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีดูเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย ตรง order นะครับ มันจะเลือกคลิกขวาตรงนี้นะครับ มันจะได้ สาม แบบก็คือ deal order แล้ว order and deal แนะนำให้ไปดู order and deal order and deal เนี่ยดูภาพรวมก่อน สิ่งแรกที่คุณเห็นก็คือคุณจะเห็นว่ามัน sell แล้วก็มี in ไอ้ in เนี่ยมันคืออะไร in เนี่ยมันคือ deal นะครับ คือ in เนี่ยหมายถึงเข้าเข้ามานะครับ sell in ก็คือ order sell เข้ามาในพอร์ต เป็นจำนวน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต ที่ราคา สองพัน กับอีก ยี่สิบแปดจุดสี่เจ็ด เหรียญ ทีนี้มันก็จะมี pending อ่า แล้วคำถามคือทำไม pending มันไม่ in ล่ะ ก็เพราะ pending เนี่ยมันยังไม่เข้ามาในพอร์ต มันแค่ตั้งว่าจะซื้อเฉยๆ แต่สุดท้ายไม่ได้ซื้อ มันก็เลยไม่ in นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้พอสักพักหนึ่งอ้าว แล้วมันมี buy แล้วมัน out คำถามคือทำไม sell in เข้ามาแล้วมันเป็น buy out ทำไมมันไม่เป็น sell out ก็เพราะว่า เวลาคุณซื้อเวลาคุณซื้อสัญญาขายเข้ามาในพอร์ต แล้วคุณต้องการปิด position คุณจะต้องไปซื้อสัญญาณซื้อเข้ามาในพอร์ต ที่ล็อตเท่ากันให้มันชนกันนะครับ มัน hedge กันพอดี ก็เท่ากับเป็นการปิดสัญญาขายนั่นเอง มันจะซับซ้อนนิดนึงนะ มันจะไม่มี close นะ มันก็จะมา in แล้วก็ out ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น sell in แล้ว buy in น่ะ มันจะยังไม่ มันจะคาทั้งสัญญาทั้งคู่ไว้ ก็คือมันจะไม่ปิดนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น sell in และ buy out อย่างเงี้ย แสดงว่า order sell order เนี้ยหายไปแล้ว อ่า ทีนี้ก็มาดูข้างล่างก็จะเป็น buy in นะครับ แล้วก็เป็น limit แล้วก็ in อ่า ถ้า limit มาเป็น buy limit แล้ว in อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าบัน buy limit ตอนนี้นะครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งเออ มันมาชน มันก็เลย in เข้ามาเป็น order ในพอร์ต ตอนแรกมันยังไม่ in นะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งแบบช้าๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า ตอนแรกเนี่ยมันเข้ามาแล้ว เนี่ยมันเป็น sell แล้ว มัน in เข้ามาแล้ว ก็คือถ้าดูในพอร์ตเรามี sell นะครับ ปุ๊บ แล้วเมื่อกี้นะครับ มันก็คือ sell in แล้ว เมื่อกี้แบบ sell stop โดนปิดหมดเลย แล้วก็ buy out ออกมา เห็นไหมครับ แล้วก็ buy in order นี้ออกมา เนี่ย ก็คือวิธีที่จะดูก็คือเราไม่สามารถที่จะไปดูแบบเดิมได้แล้ว เพราะว่าปกติสมมุติเราเห็น order เบอร์ สิบห้าอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปดูว่าเออ สิบห้า เนี่ยมันปิดตอนไหน เปิดตอนไหนเนี่ย มันจะ มันจะดูแบบ mt4 ไม่ได้ ที่มันจะมาเห็นว่า order นี้ open ตอนนี้ แล้ว close ตอนนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ที่มาอยู่ใน history ตัวนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าทันทีที่ order ถูกเปิดอะ order นั้นนะก็เข้ามาอยู่ใน history แล้ว แต่เป็น in แล้วพอ order ถูกปิด มันก็จะเข้ามาอีกรอบ แต่เป็น out นะครับ ซึ่งก็จะสังเกตว่า sell in เนี่ยมัน ticket ไอ ดี เบอร์ สอง แต่ว่า buy out เนี่ยมัน ticket ไอ ดี เบอร์ สิบสี่ ฉะนั้นคุณไม่สามารถจะใช้ ticket ไอ ดี เบอร์ สอง เพื่อเช็คว่ามันคือ order ที่ สอง คือคุณคุณจะ map ยาก เวลามองด้วยตาคุณจะไม่รู้ว่า sell in อันเนี้ยกับ buy out อันเนี้ยมันคือของชิ้นเดียวกัน แต่ว่าโดย point ของการดีไซน์โปรแกรมอ่ะเขามองว่าถ้าคุณมีทองอยู่ร้อยเหรียญแล้วคุณขายไปร้อยเหรียญเนี่ยมันก็คือหมด ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติคุณมีทอง หนึ่งร้อย เหรียญแล้วคุณซื้อมา สิบ ครั้งเป็น หนึ่งพัน เหรียญ ถ้าคุณขายไป หนึ่งร้อย เหรียญไม่ว่าคุณจะขายไม้ไหนใน สิบ ไม้อะค่ามันเท่ากัน สุดท้ายอ่ะคุณก็ขายทองไปร้อยเหรียญอยู่ดี มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะขายไม้ที่คุณซื้อมาตอนไหน ฉะนั้นเวลา backtest ของ mt5 เนี่ยคอนเซ็ปต์มันจะไม่เหมือน mt4 เพราะ mt4 มันซีเรียสว่าคุณมีทองร้อยเหรียญน่ะแต่คุณขายไม้ ไม้ที่หนึ่งขายไม้ที่สองไม้ที่สามไม้ที่สี่อ่ะมันไม่เหมือนกันเพราะแต่ละไม้มันกำไรไม่เท่ากัน บางไม้อาจจะขาดทุน แต่ใน mt5 อ่ะมันขายร้อยหนึ่งมันก็คือขายไปเลยนะครับ ฉะนั้นแต่ว่าถามว่าเวลาที่เราเขียน EA เราสามารถกำหนดได้ไหมว่าจะขายไม้ไหนอ่ะมันกำหนดได้ แต่เวลามองใน backtest เนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองไม่เห็นว่ามันขายไม้ไหนไป มันจะเห็นเพียงแต่ว่า คุณคุณบะคุณคุณมี in เข้ามาแล้วคุณ out ออกไปเท่าไหร่ แต่มันจะไม่ได้บอกว่าไอ้ out อันนี้มันเป็น out ของ in อันไหน แต่ในในตัวโปรแกรมเนี่ยมันสามารถไปเช็ค ไอ ดี ได้ว่าตอนสั่งให้ขายอ่ะสั่งให้ขายไม้ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันสามารถทำได้ แต่ว่าเวลา backtest มันมองไม่เห็นแค่นั้นเอง ฉะนั้นเวลา backtest ใน MT5 เนี่ยมันก็จะงงๆตรงนี้นิดนึง แต่ว่าไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ก็แค่จำไว้ว่าถ้าของเข้ามาก็คือ in ถ้าของออกไปก็คือ out แล้วก็การที่จะ out เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเป็น in มาก่อน แล้ว in ตัวนั้นน่ะมันจะต้องเป็นทิศทางตรงข้าม ก็คือถ้ามัน sell in เนี่ยมันจะ sell out ไม่ได้ เพราะถ้ามันเพราะว่ามันไม่มี มันจะต้อง buy out ออกไป เพราะว่าถ้ามันจะ sell out มันจะต้อง buy in เข้ามาประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหาคร่าวๆนะครับสำหรับการ backtest นะ เพราะว่าผมเชื่อว่าการ backtest เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะทำเป็นอยู่แล้วล่ะ เข้าใจว่าเออกดอันนี้เร่ง speed กด stop อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าพอมาใช้ใน MT5 อ่ะแล้วงงกับว่าทำไมมันมี in ทำไมมันมี out อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันเลยทำให้เราสับสนว่าเออตกลงอยู่ดีๆ เราสั่งเปิด order buy ไปเสร็จปุ๊บ แล้วทำไมมันมี sell ออกมา แล้ว order buy มันหายไปไหนอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอ หรือว่าจะทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ ว่าเวลา backtest แล้วยังมีอะไรที่งงๆนะครับ อยากจะให้ทำวิดีโอเพิ่มนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ